สวัสดีค่ะอยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ
อ่ะไปแล้วพี่เรียกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หล่อเลยหล่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยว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 
พร้อมนะครับพร้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ยโอ้ยไม่
เดี๋ยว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 ฝาก
ไปไป
โอ้โหนักหนาเนี่ย น้องเขาจะได้กลับสกลนั้นเนี่ยมันไกล
เอ๊ะที่ที่สัมภาษณ์เราไม่มีแสงอย่างนี้
อ๋อก็เลยเห็นแสงก็เลย
โอ้
นั่นเลย
มีแสงอ่ะ
เออเดี๋ยวมีเสียง
ครับ พร้อมครับพี่คุณ อยู่ยัง โอเคเอ่อเป็นไงบ้างพอมาอยู่ที่นี่ที่ใหม่สถานที่ใหม่จะอยู่กับลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมบรรยากาศเป็นไงบ้างอยู่เป็นครอบครัว
จริงๆแล้วความเป็นครอบครัวของเราเนี่ยฮะมีมาตั้งแต่สมัยเราอยู่ที่สีกกอกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้นะ เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นของคุณลุงคุณป้าเองนะครับเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็รู้สึกว่ามันดูเป็นการส่วนตัวดูมั่นคงดูเป็นหลักเป็นแหล่ง มันก็เลยรู้สึกว่า ยิ่งเพิ่มความอบอุ่นมากกว่าเดิมครับ
เราเห็นตั้งแต่เขาก่อสร้างเริ่มขอบ้านเลขที่อยู่ตั้งแต่แรกเลยไหมครับ
ตั้งแต่แรกคือผมอยู่ตั้งแต่ กกอกอยู่แล้วนะฮะ จนวันที่ย้ายมาวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็ได้เห็นพัฒนาการพื้นที่ตรงนี้จากที่ดินเปล่าๆจากทุ่งนาจากไร่มันสำปะหลัง นะครับ จนมาหนึ่งปีห้าเดือนนะผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องเรื่องธรรมดานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่พื้นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครได้นะครับแล้วในแต่ละวันเราก็จะ มีนักท่องเที่ยวมี เอฟ ซี ของคุณคุณป้าเดินทางมากราบไหว้มาขอพรแล้วก็การขอพร ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสุดอัศจรรย์มากคือ บางท่านเนี่ยเขาอยู่ในต่างประเทศขอพรผ่านคลิปขอพรผ่านไลฟ์สดแต่ว่าเขาก็สำเร็จในพรนั้น
ก็มาแก้บน
ก็มาแก้บนบางทีเขาอยู่ต่างประเทศเขามาเองไม่ได้เขาก็ติดต่อมาให้เรารำแก้บนให้อย่างเงี้ยครับ
ในขณะเดียวกันช่วงปลายเดือนนี้จะมีการอ่านคำพิพากษาในคดีครับซึ่งลุงพลกับป้าแตนเองก็อยู่สถานะของเป็นผู้ต้องหานี่ด้วยครับตัวเราเองเนี่ยเชื่อมั่นไหมว่าลุงกับป้าเนี่ยบริสุทธิ์
ตั้งแต่แรกแล้ว อย่างผมเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ต่างประเทศ ผมมากลับมาเมืองไทยวันแรกที่ผมดูข่าวทีวี ผมดูข่าวลุงพลป้าแตน เสร็จแล้วผมก็มองสายตาของเขาผมมีความรู้สึกแล้วก็เชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ผมเลยตัดสินใจเดินทางมาเป็นยูทูบเบอร์ที่นี่
สุดท้ายอยากจะให้กำลังใจคุณลุงกับคุณป้ายังไงบ้างครับ
อันนี้ผมขอพูดในฐานะส่วนตัวนะฮะ คือผมเคยคิดมาตลอดว่าผมมาอยู่กับลุงกับป้าเนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจเขาแต่กลายเป็นว่า พอมาอยู่กับเขาจริงๆแล้วเนี่ย เขาคือคนที่ให้กำลังใจเรามากกว่า
อืมยังไงบ้าง
คือเขามีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดเป็นประจำเลยว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็ให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่มาที่นี่
ช่วยเหลือยังไงบ้าง
อย่างเช่นการให้พื้นที่ในการปลูกบ้านในการพักอาศัยทุกคนได้อยู่ฟรี
อืม
นะฮะใครมีปัญหาเดือดร้อนอะไรญาติใครป่วยพี่สาวใครไม่สบาย ใครมีงานขาวดำลุงพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกคน
อืม
คือกลายเป็นว่าเราทุกคนที่มาอยู่ที่เนี่ยได้รับกำลังใจจากเขา ซึ่งเรามองว่ามันมันคือความพิเศษ มันเหมือนกับดินแดนแห่งนี้มันเป็นดินแดนแห่งความสุข เป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ที่ผมเชื่อว่ามันไม่เกิดขึ้นง่ายๆครับ
อืม แล้วในสิ้นเดือนนี้จะมีการครับอ่านคำพิพากษาครับอยากให้กำลังใจคุณลุงคุณป้ายังไงบ้างอะ
ก็ผมเชื่อว่าด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์แล้วก็พลังแห่งความรักของ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกเนี่ยนะฮะจะเป็นเสมือนกับกำแพงแล้วก็ส่งนำส่งมาให้คุณลุงคุณป้าได้รับชัยชนะ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ว่าไม่ไม่ว่าอะไรจะขึ้น พวกเราทุกคนยังคงที่จะอยู่กับลุงกับป้าอยู่เคียงข้างตลอดไปครับ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ insert นิดนึง
ขอเก็บ insert หน่อยครับเอ่อของของของคุณพี่นี่คือก็ก็คือย้ายมาตั้งแต่แกนู่นเลยมาด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ ครับก็ปลูกบ้าน
ปลูกบ้านนี่คือข้างหลังนี่คือลักษณะ
ก็เป็นเป็นบ้านนอกดาวน์เรียงกันไป
เรียงกันหมดเลย
สิบกว่าหลัง
ครับซึ่งตรงนี้เองคุณป้าคุณลุงก็
ยูช่องอื่นเตรียมไว้นะ
ก็ให้คนละล็อกสี่
สื่อช่องไหนมาต้อง
ห้าคูณเจ็ดตารางเมตร
เตรียม
แต่ก็พออยู่ได้
ใช่ครับก็ปลูกบ้าน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอลุง
อืม
โอ้
เรื่องน้ำไฟอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้เสียเลย
หนึ่งร้อย
อ๋อ
ก็เหมือนไม่เสีย
ก็เหมือนไม่เสีย
ครับ
อืมแล้วแล้วตอนนี้เองมีอยู่ประมาณกี่คนนะครับสิบหลังอยู่เต็มเลย
คือบางส่วนเนี่ยจะเช่าอยู่ข้างนอกครับแต่ถ้าอยู่ที่ที่ในนี้ประมาณยี่สิบกว่าช่องก็บางหลังอยู่กันสองคนสามคนอย่างนี้ครับแล้วก็ที่เช่าอยู่รอบๆหมู่บ้านนี้อีกประมาณสิบกว่าช่อง
เช่าอยู่ไหมครับว่าเช่ารีสอร์ทอยู่เช่า
เป็นเช่าบ้านเป็นหลัง
อ๋ออยู่อยู่
คือคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะมีบ้านสองหลัง
ครับ
คือบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านกับบ้านที่อยู่ที่ที่สวนยางหรือว่าที่นาของเขาใครที่มีสองหลังเขาก็จะปล่อยให้เช่าเดือนละพันพันห้าสองพันแล้วแต่ครับ
เดี๋ยวหนูขอขอขอชื่อพี่หน่อย
ช่องยูทูบเสือพาไป
เสือพาไปเนาะ
ตังอีกแล้วครับท่าน
จริงๆเราก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละพี่ก็จบสื่อสารมวลชนมา
อ๋อเหรอครับ
เมื่อก่อนพี่เป็นพนักงานรุ่นแรกของไอทีวี
เฮ้ย
เรา
เอาเปิดความ
เปิดเผยแล้วเผยแล้ว
อยู่นี่
แฝงอยู่นี่เอง
แล้วสรุปไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
พอดีเลยเข้าเลยได้เข้าประเด็นเลย
แค่สงสัยเหมือนกันว่าแล้วไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมครับ
งานเข้า
ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ไหม
เอาอีกแล้ว
ความลับเปิดแล้ว ความลับเปิดอีกแล้วพี่น้อง
มาซ้ำเลยมาซ้ำต่อเลย มันยังไง
ฐานะที่ว่าเป็น
อ่ะอีกสักสัก
เก่าเออ
อ่าไม่ครับ
ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ไหมครับจะข้องใจอยู่ถึงทุกวันนี้ข้องใจมากจริง มันมันเป็นเรื่องเอ่อชีวิตเลยนะ
คดีเลยนะ
เปิดเผยแล้ว เสือซ่อนเล็บอีกแล้ว
อยู่ตรงนั้นก่อนที่นั่นนานไหมครับอยู่ที่ไอทีวี
เสือหันหน้ามาก่อน เสือ
เสือหัน
หันหน้ามาเออ
ทำเป็นตำแหน่งอะไรครับที่นั่น
ก็ editor
อะไรนะครับ
เป็นผู้ช่วย editor
อ๋ออยู่ที่นั่นมาก่อน สมัยนั้นนักข่าวช่วงแรกๆก็ยังเป็นพี่แยมพี่แยม
พี่แยมพี่พี่ติพี่ สมฤทธิ์ชัยพี่ คนที่ไปอยู่ที่
เจนเจนแรกหมดเลยเจนแรกเลยแล้วสมัยนั้นการทำข่าวมันต่างจากตอนนี้ไหม
มันมันก็ต่างเนาะสมัยนี้เอาตรงๆเรามีช่องทางอื่นให้สามารถไปหาข่าวได้มี TikTok มี Facebook มีเพจมีหลายอย่าง
แล้วแล้วพี่เสือทำ TikTok แล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้ว
มีทุกอย่างเลยฮะ
มีทุกแพลตฟอร์ม
YouTube เพจ TikTok อืม Instagram Twitter มีครบหมดเลย
แล้วเวลาไลฟ์ทีหนึ่งมีกี่เครื่องเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ YouTube มากกว่า
YouTube มากกว่า
ใช่ครับเวลามีงานก็
งานใหญ่ๆ
สองสามเครื่องใช่อย่างวันเกิดลุงพลที่ผ่านมาก็วันนั้นยอดวิวผมห้าแสน
ไลฟ์ตั้งแต่งานเริ่มเลย
เช้ายันดึก
เช้ายันดึกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าใช่ไหมคุณคุณนะยี่สิบเก้าเนาะตอนตอนเก้าโมงจะมีการไหว้ขอพร
ขอพร
มีมีเชิญพระอะไรมา
ไม่มีครับ
เป็นการรวบรวมไหว้กันเลย
ก็ให้พรแค่นี้แหละขอพรที่ลุงจะทำไปสี
เอาสามสิบคุณลุงป้าไป
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับ
โอ้โห ดังระเบิดเตอเทอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มัน มันมีอะไรที่จะออกมา
ถูกใต้ตำต่อ
นอกจากว่า
อุ้ยลุงจิ้มรถทัวร์มา
ทัวร์มา เอ้า ทัวร์มา
เสือซ่อนเล็บทัวร์รถทัวร์ เสือซ่อนเล็บของจริงนะเนี่ย
โอ้เสือซ่อนเล็บของจริง
เสือซ่อนลาย
เสือซ่อนลาย เอฟ ซี ว่าเสือซ่อนลายจริง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่แน่นะเนี่ย
ไม่รู้จักเสือ
จะเอาเสือไป
รู้จักเสือน้อยไปฉันแล้วเนาะ
แสงสวยจัง
ขอบคุณมากมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลงคลิปไม่ทันแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆแล้ว วันนี้มีช่องเพื่อนสนิทก็จะรู้แต่เราไม่เราไม่ชอบพูด